ลีเดีย ศรัณย์รัชต์เองเนี่ยตอนนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าติดเชื้อโควิด-19 นะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อไหร่เชื้อจะออกไปจากร่างกายสักทีหนึ่งนะคะแต่สิ่งสำคัญก็คือการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองค่ะซึ่งลีเดียเองเขาก็ได้โพสต์ผ่านโซเชียลซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนพอเข้าไปอ่านก็รู้สึกมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะคะเธอบอกว่า ในความโชคร้ายที่มาติดโควิด-19 เธอก็ยังมีเรื่องที่โชคดีอีกมากมายอย่างแรกเลยก็คือคนรอบข้างคนในครอบครัวโดยเฉพาะลูกๆทุกคนที่ปลอดภัยลีเดียบอกไม่อยากจะคิดเลยถ้าติดกันหมดจะวิกฤตแค่ไหนนะคะโชคดีแค่ไหนที่เธอมีสต็อกน้ำนมเพียงพอให้กับลูกสาวคนเล็ก โชคดีที่เธอหยุดให้นมลูกตั้งแต่6เดือนไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าไวรัสเนี่ยจะลงไปถึงลูกหรือเปล่าโชคดีที่ร่างกายหยุดผลิตน้ำนมแล้วเพราะถ้าป่วยแล้วยังต้องใช้พลังผลิตน้ำนมอีกก็ไม่รู้ว่าจะทรุดแค่ไหนโชคดีที่ตรวจและรักษาอย่างรวดเร็วโชคดีที่เรามีระบบและมาตรการการรักษาที่ดีกว่าหลายๆประเทศโชคดีที่พวกเราช่วยกันลดการแพร่ระบาดมีบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอย่างหนักและเรามีหวังที่จะเอาชนะมันให้ได้ลีเดียยังทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่าพวกเรายังโชคดีแม้จะลำบากกันทุกคนแต่เราจะร่วมมือกันสู้ไปด้วยกันแล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ในที่สุดนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่ส่งมาจากโรงพยาบาลต้องบอกว่าในขณะที่เธอกำลังป่วยเนี่ย
ค่ะ
สิ่งสำคัญก็คือกำลังใจ
ใช่
แล้วเธอไม่ได้ให้กำลังใจแค่ตัวเองครอบครัวของเธอเองแต่เธอกำลังส่งกำลังใจของเธอเหล่านี้ไปให้กับคนทั้งประเทศเชื่อว่าหลายๆคนอ่านแล้วจะทำให้รู้สึกดีขึ้น
ใช่ค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะ